มันก็ซ้ำๆกันอยู่ นะเกรดสองก็ใช้ลดความเจ็บปวดเพราะว่าเกรดหนึ่งเกรดสองเนี่ยมันไปกระตุ้นปลายประสาทในส่วนที่ไปควบคุมความเจ็บปวดนะไปจำกัดการรับรู้ของสมองส่วนที่รับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดมีส่งผลขึ้นไปที่สมองเลยนะ แค่เขาปวดตรงนี้เราขยับจนเกรดหนึ่งเกรดสองถูกต้องเนี่ยอู้มันจะวิ่งตามกระแสประสาทวิ่งเข้าไขสันหลังวิ่งขึ้นสมองไปศูนย์รับรู้ อย่างที่บอกมันไปกระตุ้นอะไรครับตัวประสาทไอตัวเส้นประสาทตัวดีที่มันวิ่งเร็วกว่ามันก็ไปปิดบล็อก ปิดบล็อกไม่ให้ไอตัวที่รับความรู้สึกเจ็บปวดไอ้นี่กระต้วมกระเตี้ยมหนึ่งนาทีไอ้หนึ่งเมตรต่อวินาทีแต่ไอ้นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรต่อวินาทีปุ๊บถึงแล้ว ความเร็วต่างกัน นะทำไงเราจะกระตุ้นไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวดีให้มาก
ให้ให้ให้มากและเร็ว
เออนี่แหละ ส่วนเกรดสามเกรดสี่ก็ใช้เพื่อเพิ่มองศาความเคลื่อนไหวนั้นก่อนก่อนรักษาเราก็ต้องตรวจก่อนว่าคนไข้เนี่ยองศาของเขาได้ไหมติดขัดตรงไหนไหม หมุนคอได้สุดไหม ใช่ไหมองศาได้แค่ไหนหรือเราเข้าไปองศาในแต่ละข้อเนี่ยมันไปได้ตามปกติไหมมันติดอยู่ไหม นี่แหละเราต้องประเมินก่อน ไม่ประเมินแล้วเราจะรักษาใช้เกรดได้ยังไง
มันไม่ได้ผ่านแมนแมนมันเนี่ยทำไม่ได้
นะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเหมือนกับเราตาบอดคนตาบอดทำเลย นะโอกาสพลาดสูงมาก แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่ม increase motion ก็คือเป็นการเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหว แล้วก็ใช้กับข้อที่ติดแข็ง คนที่ไม่ปวดหรอกแต่ก็ผมกล้ารับประกันเลยกระดูกสันหลังทุกคนมีปัญหาหมด มีปัญหาหมดเพียงแต่จะติดแข็งหรือจะ บางคนยวบเลยนะ instability มากเลยยวบลงไปเลย พอเจอบางคนเพราะฉะนั้นคุณต้องจับบ่อยๆฝึกบ่อยๆให้คนนี้คนนี้หลังเป็นอย่างนี้ไอ้คนนี้หลังเป็นแบบนี้กระดูกเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างที่อาจารย์บอกเลยใครดูดวงกับผมช่วงเนี้ย
อ่า
ลูกศิษย์ผมอ่ะ
<laughs> เออฮะ
มีสนิทกัน
อืม
ปวดข้อหลังอ่ะ
มานี่นะ อ่าฮะ
เออเอาหลังไปดูหน่อย
อ่า
ผมว่าจะหาความรู้แบบนี้
ใช่ก็คือต้องต้องจับบ่อย
ดูอาจารย์บางทีมันดูยากเหมือนกันนะอาจารย์
ๆดูยากก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้อง นอกจากดูตาตรวจแล้วเราก็ต้องเข้าไปในระดับเขาเรียก accessory movement คือเข้าไปในส่วนที่คนอื่นตรวจไม่ได้ ตรวจไม่เจอต้องเป็นเทคนิคเฉพาะ
ก็ ก็ถามเขาว่าอาจารย์คนเขาบอกว่าก้มก็ไม่ปวด
อืม
แอนก็ไม่ปวดแต่พอเข้าไปจับจับไอ้ปวดปวดเนี่ยอาจารย์แต่ไม่ไม่มีแสดงอาการอะไร
อืม ใช่ ใช่ก็มัน limit ของร่างกาย ร่างกายจะแสดงก็ต่อเมื่อถึงจุดที่มันทนไม่ได้จริงๆ
เหมือนคนปกติเลยไม่เป็นไรไม่ปวดก้มก้มก็
ใช่ ไม่เป็นไรฉันไม่เป็นเลย แต่
ปกติแอนก็ปกติ
<laughs> ไม่หรอกจริงๆแล้วมันมีอยู่เขาไม่ได้สังเกต ถ้าเขานั่งนานๆยืนนานๆมีไหมอาจจะรู้สึกเมื่อยแล้วขณะที่คนอื่นไม่เมื่อย
อาจจะเมื่อย
แต่เขารู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นเรื่องปกติของเขา
จะเป็นอย่างนั้น
รู้สึกว่าต้องยืดนิดหน่อยมันจะ
เข้าใจไหม เออ เขารู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆมีสภาวะโรคแฝงอยู่
อื
บางคนมาเจออีกทีกระดูกเสื่อมหมดแล้วทำไมฉันกระดูกเสื่อม เพราะว่าจริงๆแล้วคุณปวดคอมานานแล้วแต่ความรุนแรงของมันไม่ได้ทำให้คุณต้องมาหาหมอ คุณอาจจะมีวิธีการอื่นเช่นกินยา กินยาเข้าไปก็ระงับความรู้สึกเจ็บปวดแต่กระบวนการอักเสบลดลงไหม ไม่ได้ลด ร่างกายก็เกิดกระบวนการเสื่อมเสื่อมตัวลงอย่างเร็ว มารู้อีกทีหนึ่งคุณก็หินปูนงอกหมดแล้ว
มันกระเดี้ยง
แต่ในกลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่จะเจอโรคปวดหัวบ่อยใช่ไหมครับ
ปวดหัวบ่อยเนี่ยจริงๆคำว่าโรคปวดหัวเนี่ยคือลมปลายปัตคาดเกิดทั้งนั้น
ใช่อาจารย์
ถ้าคุณไปจับเส้นบ่าคอเส้น
จะดีขึ้น
พวกนั้นจะเจอปัญหาหมดเลย
อ่า
เจอ trigger point หมดเลย
แต่คนเขาบอก
เพราะฉะนั้นไมเกรนแท้ไม่ใช่ไม่มีจริงน้อยมาก
ไม่มีจริง
น้อยมาก นะครับเกิดจากเส้นซะส่วนใหญ่เพราะผมบอกแล้วว่ากล้ามเนื้อคุมเนี่ยเรายืนอยู่ได้ทำงานได้กล้ามเนื้อคุม เราทำงานกล้ามเนื้อทำงานหมด กล้ามเนื้อมันทำงานมันก็อ่อนล้ามันก็บาดเจ็บได้ งั้นโอกาสที่จะเกิดไอ้ไมเกรนที่ว่าเส้นเลือดตุ๊บๆจริงๆเป็นผลพลอยได้จากโรคพวกนี้ เป็นระยะที่สองที่เกิดจากพวกนี้ก่อน พอแก้ตรงนี้หายทำไมไมเกรนหาย
ใช่
เห็นไหม ไมเกรนแท้นะ
ใช่เอา
ถ้าไมเกรนแท้คือปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บนั่นจริงๆแล้วเกิดพวกนี้ก่อน ไม่เคยมีใครวิเคราะห์โรคนี้เป็นโรคใหญ่มากลมปลายปัตคาดนี่
อืม
อย่างที่ผมบอกกล้ามเนื้อทุกมัดสามารถทำให้เกิดเจ็บปวดได้หมด นะบางคนเจ็บเข้าไปลึกถึงในก้นบางคนเจ็บเข้าไปในกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครง
ใช่อาจารย์
อยู่ลึกเข้าไปเพราะฉะนั้นสรีระที่อยู่ในนี้เลยฮะ
เนี่ยอาจารย์คนเตะบอลอ่ะรุ่นพี่ผมเตะบอล
อืม
เล่นบอลกับเด็กๆอ่ะแต่เขาห้าสิบต้นๆเขาก็จะแบบเจ็บกล้ามเนื้อ
ต้องมาเช็คนะกล้ามเนื้อมัดไหนส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อแอค
มันก็มา
แต่ถ้าแรงๆมากก็เข้าข้อ
อ่า
ก็บาดเจ็บในข้อได้เหมือนกันเอ็นยึดข้อ
โอ้แต่หลายปีแล้วเนี่ยแกรักษาไม่หาย
อ่ะลองมาดู
แกก็บอกเดี๋ยว
ลองมาพิสูจน์ได้
เดี๋ยวต้องให้เรียกเดี๋ยวเดี๋ยวแกมาแถวนี้เดี๋ยวให้พามา
<laughs> ไม่ลองมาพิสูจน์ อ่าถ้าลองมาลองพิสูจน์เพราะผมเจอมาเยอะแล้วเป็นสิบสิบปีด้วยซ้ำ พอแก้ถูกทางนี่เร็วมาก มันเหมือนเป็นหมอวิเศษเลยแต่จริงไม่ได้วิเศษแต่พอเราเข้าใจมัน นะเราเข้าใจโลกของมัน อ่าส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไง อ่าก็ มั่วกันไปอะไรกันไปมันก็เลยทำไม่ได้
อาจารย์ครับ Active Motion Exercise นี่คือ
นี่ ก็ให้เขาทำเองเช่น ยกแขนยกขางอศอกอันนี้เรียก active
อ๋อ
active คือคนไข้ทำเอง
อ๋อ
ให้บริหารท่าบริหาร
อ๋อให้คนไข้ทำเอง
นะเริ่มเหมือน auto mobilize นั่นแหละเขาทำเอง นะเขาทำเองได้ก็คือการบริหารขยับเคลื่อนไหวของข้อไม่ให้มันเกิดการยึดติดถ้าอยู่นิ่งๆนานๆมันจะยึดติด นะกระหลังดูกสันหลังเหมือนกันที่เรานั่งใช้งานอยู่แค่เนี้ยเราไม่เคยก้มให้มันสุดไม่เคยบิดให้มันสุด ใช่ไหมเคยบิดวันนึงให้มันสุดไหมนี่สุดไหม นั่นเราก็ฟิกท่าอยู่ในท่าเนี้ย ท่านั่งท่ายืนท่าเดินอยู่ท่าเนี้ยกระดูกมันก็อยู่ในท่าเนี้ยมันไม่ได้ขยับเลยพอนานๆเข้ามันก็ยึดตัว มันไม่ได้ยากเลย เพราะฉะนั้นพอเราสอนท่าบริหาร active motion exercise เข้าไป คนไข้ก็ดีขึ้นเอง อย่างคุณเนี่ยจริงไม่ต้อง mobilize ก็ยังได้ สอนท่าบริหารขยับกระดูกนะ บริหาร
เนี่ย
เออ บิดไปบิดมาซะ เดี๋ยวคุณก็ดีขึ้น
ดีขึ้นท้องไม่ตึง
เห็นไหมเออ นั่นแหละ เห็นไหม
ไม่ว้าว
บางอย่างไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิค แมนนี้หรือ mobilize เข้าไปก็ได้ เทคนิคสอนให้เขาไปทำก็เป็นเหมือนกัน นี่ส่วนใหญ่คนไข้บางทีไม่ทำไง พอไม่ทำมันก็เกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมา
ก็เลี่ยงไป
โอ้ ก็เกิดโรคมา
หาหมอบ่อย
งั้นเราก็เลยต้องทำให้เขา
ๆต้องไม่ทำไง
เออ เขาต้องมา จริงๆเขาทำได้ เขาทำเขาดูแลก็คือคนที่บริหารร่างกายบ่อยๆ โยคะหรือสีดัดตนอะไรบ่อยๆ พวกนี้เขาก็ไม่ค่อยเป็นอะไร
ไม่เป็นไร
เห็นไหมนี่แหละ
อาจารย์แจ่มใส
เราไม่ค่อยได้ทำ
เออ ส่วนใหญ่ก็ไม่ทำ ไปฟิกอยู่กับงาน ไปฟิกอยู่ภาวะเศรษฐกิจตัวเอง เครียดด้วยอะไรด้วย อยู่ในท่าไม่เหมาะสม
ตื่นมาก็ลุยเลย
นะฮะ เออ นี่แหละ
สตาร์ทเครื่องก็ลุยแล้ว
อันนี้ งั้นก็จบ